สวัสดีครับ ผมหนุ่มชนครับมื้อนี้ก็ อยากมา ว่าไงระบาย นะครับกับ ประเทศไทยเราแต่ว่าผมก็บ่มีความรู้หลายก็เว้าบ่ได้หลายครับก็มีแต่ว่า ความลำบาก นะครับมันก็ ผมก็มีผลกระทบ นะครับ มีผลกระทบทุกคนนะครับในความหมายนะครับ ก็มาเบิ่งวิถีชีวิตนะครับของผมนะครับในช่วงอิหยังโควิด 19 โควิดอิหยังอีพ่ออีแม่ก็ผมบ่รู้จักโควิด แล้วเราจะย้านเกินไปครับโควิดนี่มันบ่ได้ติดกันง่ายๆนะครับบ่แม่นว่าสิมา ถ้าบ่ได้จูบปากกันคือสิบ่ติดนะครับ ก็บ่ต้องซีเรียสปานใดนะครับ มาตรการรัฐบาลก็ว่าไปตามนั้นครับของรัฐบาลที่มาจากการสวโดยบ่ได้เราบ่ได้เลือกตั้งนะครับแล้วก็ บ่อยากเว้านะครับเว้าหลายสิว่าเป็นเรื่องการเมืองเดี๋ยวผมก็มักการเมืองนะครับ ครับมื้อนี้ก็สิพา เบิ่งวิถีชีวิตนะครับ เฮ็ดงาน นะครับ เฮ็ดงาน ครึ่งเดือน นะครับก็ได้ค่านั้นค่านี้แหน่มาก็อยู่ตกประมาณ 8-9,000 นะครับ 8,000 กว่าบาท 9,000 นะครับ ก็ กับน้องๆครับโรงงานผมนะครับบ่ต้องเอ่ยชื่อเขาโรงงานบ่ต้องเอ่ยชื่อเขานะครับเอาเป็นความลำบากของ สรุปแล้วคือประชาชนผิด นะครับ ว่ารัฐบาลอันนี้ คือประชาชนผิดนะครับรัฐบาลเฮงซวยก็ได้ครับแต่ว่า คันเว้าไปก็สิเป็นการ ดูหมิ่นอีกนะครับผิดกฎหมายเขา ถ้าเราบ่พร้อมใจขึ้นลุกต่อสู้นะครับบ่พร้อมที่ ออกครับประชาชนทุกคนต้องเดินออกไปนะครับ ถ้าบ่สู้ เราก็เป็น ทาสดีๆนะครับ เอาละครับมาเบิ่ง มื้อนี้ผมสิเฮ็ดแนวกินครับในช่วงยุคประหยัดนะครับ ยุคประหยัดแบบโคตรๆ <laughs> ก็บ่ถึงกับโคตรแล้วว่ามื้อนี้ผมสิมีเมนูป่นปลานะครับป่นปลาคือได้ป่นปลากินมาโดนแล้วครับ นะครับ กับภาวะเศรษฐกิจนะครับบ้านเราน้องๆนุ่งๆก็ต้องต่อสู้นะครับแฟนคลับทุกคนต้องต่อสู้ นะครับ ผมก็สิ เฮ็ดแนวกินก่อนเพราะเลิกงานมาก็ 5 โมงนะครับ เดือนหน้าผมก็หยุดยาวแล้วครับเดือนหน้าก็สิหยุดนะครับ คือนโยบายบริษัทคือเปลี่ยนกันหยุดนะครับก็โอเคครับเข้าใจเขาเข้าใจเรานะครับสู้กันไปแต่สวัสดิการ สังคมนี่แม่งบ่เคยช่วยนะครับ แม่งกูเสียภาษีไปนะครับประกันสังคมผมก็เสียนะทุกคนต้องเสียนะครับเพราะเฮ็ดงานบริษัทโรงงานเนี่ยเขาต้องเสียอยู่แล้วครับแต่เขา บ่มีเยียวยาก็บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังก็บ่ได้ครับแต่มันก็บ่ได้ครับคุณต้องเยียวยาเด้อ เขาต้องเอา สู้นะครับสู้ต่อไป เพื่อที่เราสิมีกำลังแล้วก็ไปต่อสู้กับเขา นะครับผมสิเฮ็ดแนวกินก่อนดึกแล้วเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งครับตอน มื้อนี้ผมสิมีเมนูป่นปลานิลนะครับ ผมสิป่นแต่ส่วนหางก่อนครับมื้อนี้ นะครับผมซื้อปลานิลมาโลละ60บาทนะครับ นะครับโอเคเดี๋ยวค่อยเบิ่งครับ นะครับก็ นะครับปลานิลเนี่ยผมซื้อมา ได้ประมาณ3ตัวครับโล60บาทนะครับตัวส่ำนี้ ถือว่าเพิ่นก็ขายมาตรฐานของเพิ่นอยู่นะครับ3ตัวให้หนึ่งผมต้มกินแล้วครับ ก็จนกว่าผมสิได้หยุดงานผมก็ต้อง ผมสิป่น ส่วนหางก่อนครับกินผู้เดียวครับ กินผู้เดียวถ้ามี ลูกมีเมียก็ผมก็สิป่นส่ำนี้แหละครับสู่ลูกสู่เมียกินนะครับถ้าสมมุติว่ามีนะครับ <laughs> ส่วนนี้ผมก็สิจ่งไว้อาจจะป่นมื้ออื่นก็ได้ครับหรือจะสิต้มก็ได้ ครับชีวิตหนุ่มชนสรีชนจั่งซี้ล่ะครับ ก็บ่ได้มีหยังมากมายนะครับ เงินเดือนก็9,000กว่าบาทนะครับค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ใส่หม้อแล้วมันสิต้มแล้วก็สิป่นกิน นะครับ อันนี้สะท้อนนะครับถึง ความลำบาก นะครับของผู้ใช้แรงงานที่เสียประกันสังคม ให้หมาหรือเปล่าหรือจั่งใดผมก็บ่รู้นะครับบ่มีคนรับผิดชอบ นะครับฝากติดตามนะครับอันนี้ผม กินจั่งซี้อีหลีครับ นะครับผมสิบ่ถ่ายหลายครับคลิปนี้ ก็พาดพิงรัฐบาลนิดหน่อยนะครับผมเป็น อยากพาดพิงหลายกว่านี้ก็เว้าบ่ได้นะครับในช่วงเคอร์ฟิวครับเคอร์ฟิวครับมื้อนี้สิต้มนี่ต้มหางปลานิลนะครับ กิน ถ้าสมมุติว่ามีแฟนผมสิถ่ายให้ฟังนะครับแต่ว่าตอนนี้กินผู้เดียวครับ ปลานิลซื้อมาโลหนึ่งสิพยายามกินได้หมดอาทิตย์นี้นะครับแต่สิกลับบ้านไปอยู่กับน้องนะครับ <laughs> ไปอาศัยกินนำเขานะครับเพื่อประหยัดนะครับผมขอบคุณครับฝากติดตามนะครับกดไลก์กดแชร์ขอบคุณครับ โอ้ครับผมลืมเอาคือเขาครับ ลืมเว้าครับขอโทษครับ ถ้ามักคลิปนี้นะครับก็ กดไลก์กดแชร์นะครับน้องๆนุ่งๆหรือแฟนคลับหรือคนที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งนะครับ อันนี้ชีวิตหนุ่มโรงงานนะครับหนุ่มโรงงานอายุก็หลายแล้วก็ ลูกหนึ่ง ก็เป็นการแยกทางกันนะครับระหว่างที่ความบ่เข้าใจกันซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ มาอยู่ห้องน้อยๆนะครับ ห้องน้อยๆนะครับ สร้างมาซื้อเองก็พยายาม ดิ้นรนนะครับชีวิตมันก็ บ่ได้เลิศหรูคือผู้อื่นนะครับ ครับโอเคครับ มักคลิปนี้ก็ ช่วยๆผมนะครับกดไลก์กดแชร์หรือจั่งใดก็ได้ครับกดติดตาม นะครับฝาก Subscribe นะครับขอบคุณครับ